ก็ แต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรอะแต่แบบเสร็จปุ๊บพอเราใส่รองเท้าเสร็จอะเราก็เราก็เดินออกไปเดินไปทางนึงกำลังจะออกจากฟิตเนสเขาก็อยู่ดีๆสักพักมันก็มีแบบปิ้วแบบปาดมา แล้วก็ตกใจแล้วมองไปก็คือเป็นรองเท้าข้างหนึ่งอะ
อืม อืม
เออ
วางอยู่หน้าเราเราก็แบบเราก็เลยหันไปตามทาง สรุปเป็นผู้หญิงคนนั้นอะที่ยืนจ้อง แล้วเขาก็แบบ ขอโทษนะคะรองเท้าหลุดมือ แล้วยิ้มกว้างแบบกว้างแต่ตาแบบล็อกแบบแข็งมาก
เออ เออ
ตอนแรกเราคิดว่าเขาไม่ไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ แต่เสร็จปุ๊บเราอะเขาวิ่งมาหยิบรองเท้าปุ๊บใช่ปะเขาวิ่งไปอีกทาง แสดงว่าเขาว่าตั้งใจวิ่งมาเพื่อแบบมาโยนใส่เราเลย
อ๋อ แสดงว่าเขาไม่ได้มีปัญหากับใครเขาตั้งใจที่จะ
ใช่ใช่
อันนี้กับเราเลยแล้วก่อนหน้านี้บินเคยมีอะไร
มันมีอะมันมีปัญหาอะไรกันมาหรือเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะ
ไปฟิตเนสเคยเจอหน้าอะไรกัน
บินอยู่ฟิตเนสเนี้ยมาสามปี ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เลย จนกระทั่งเจอคนเนี้ยบินก็เลยแบบตกใจบินก็เลยแบบไปที่ front ดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่า คือด้วยแววตาเขาอะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
เออ
เราก็แบบมันจะทำอะไรได้อีกไหมอะไรเงี้ยเรากลัว
อืม เออ
เราก็เลยเดินไปที่ front แล้วเราก็กำลังจะบอกว่าเนี่ยเจอเหตุการณ์นี้ เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆอะมีเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บวิ่งมาข้างหลังบิน แล้วก็บอกว่าบอกเราไงคะว่ารองเท้าหลุดมือ
อ๋อเหรอเขาวิ่งตามเรามา
คือ คือเขาเข้าหลังบินอะบินหันไปอะคือถ้าเกิดเขามีอาวุธมีคมอะบินคงตรงนั้นเลยอะ
อ๋อ
คือเราเลยยิ่งรู้สึกว่าแบบเราโดน attack อะไรสักอย่าง
อ่า
แต่ว่าฟิตเนสเขาก็แบบมีการแบบคุยกับเราว่า คนเนี้ยก็รู้สึกว่าแปลกๆ แต่ว่าไม่ไม่มีใครเคยรู้ว่าสรุสรุปทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ
จนภายหลังอะค่ะ ก็ไม่ได้รับการแก้ไขหนูก็เลย แก้ไขตัวเองอะแบบย้ายออกมาจากฟิตเนสนั้นดีกว่า
ก็ยังเจออยู่เหรอตอนนั้นยังแบบว่ากลับไปก็ยังเจออ๋อ
ตอนนั้นก็ยังเจอใช่มันเป็นเวลาเดิมๆของเขาเราก็กลายเป็นแบบ เราก็กลัวเราก็หนีเวลา แต่ว่า
อืมอืม
เราก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเราอยากมาเวลานี้เราก็จะไม่กล้ามาหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบินไม่ได้สืบเหรอว่าเขามีปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
บินน่ะให้ฝากฝากทีม front ทีมงานนะว่าแบบไปสืบได้ไหมว่าแบบบินไปทำอะไร เราก็คิดนะว่าแบบ
เออเออ
เราไม่ดีหรือเปล่าเราไปทำอะไรกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เขามีปัญหาหรือ แฟนคลับนางงามข้างเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออบินบินตอนแรกบินคิดอย่างนั้นสรุสรุปเขาบอกว่าไม่มีจริง ๆ ค่ะรองเท้าหลุดมือเขาก็ยังแบบถลึงตาแบบนั้นกับกับ front อะไรเงี้ย
แล้วแล้วเขาได้มีคำขอโทษไหม
อืมเขาเขาอายุประมาณเท่าไหร่วินแบบ
สี่สิบประมาณสี่สิบ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมีคำขอโทษจากปากเขาสักคำไหมคะ
ไม่มีค่ะเขาตอนหนูจำได้ว่าตอนเกิดเหตุการณ์อ่ะ พอหนูเห็นเขาวิ่งมาแบบนั้นอ่ะหนูก็แบบโอเคโอเค ไม่เป็นไร แล้วหนูก็รีบเดินออกจากยิมเลยเพราะกลัวเขาวิ่งตามมาเกาะราวตรงแบบบันไดเลื่อนลงอ่ะว่าแบบ
อืม
อยู่ทำงานอยู่ที่นี่เหรอคะพอดีวันนั้นหนูใส่เสื้อเป็นแบบทีมงานแบบของสถานที่หนึ่ง
อ่า
สวยดีนะคะอย่างเงี้ย
<laughs>
หนูก็แบบค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าเขา
คือหนูกลัว
แสดงว่าเขาดักรอเราเหรอบิน
เออ
ไม่รู้เลยอ่ะไอแบบ no idea จริงๆ เราไปสืบมาถาม front เขาก็บอกว่า
อืม
ตัวเจ้าตัวก็ปฏิเสธเขาก็บอกว่ารองเท้าหลุดมือจริงๆอย่างเงี้ยเราก็
แต่
ไม่ช่างมันแล้วอะไรเงี้ย
เขาเอ่ยปากขอโทษอะไรไหม
ไม่มีเลยไม่มีแบบการขอโทษอะไร
แต่ แต่หมายถึงว่าเขาเคยมีพฤติกรรมแปลกๆอย่างนี้กับคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่เราใช่ไหมคะ
ฟอนบอกว่าคือไม่ค่อยมีใครกล้าไปยุ่งกับเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็
อ๋อ
อืม
จะเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่า มันไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่าเราขอดูกล้องวงจรปิดเราบอกว่าเอ้ยไปดูกล้องวงจรปิดก่อนก็ได้ว่าบินไม่ได้ไปใส่ร้ายนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ากล้องวงจรปิดตรงทางเดินไม่มี
อืม เอา
ซึ่งเราอ่ะเพิ่งรู้หลังจากเราอยู่มาสามปีว่าอ้าวฟิตเนสที่เราแบบไว้ใจอยู่มาตลอดคือไม่มีกล้องวงจรปิดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยว่าแบบโอเคไม่ต่อแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่น
เออ แสดงว่าทางฟิตเนสเองก็ไม่ได้ take action อะไรเลย
เออ ก็ไม่เสียดายหรอเราเราอยู่ที่นั่นมาสามแบบใช้บริการที่นั่นมาสามปีอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็รอเวลานะคะแบบผ่านไปเดือนนึงก็ยังรอว่าแบบเออแบบสรุปยังไงได้เรื่องไหม
สรุปจะให้ข้อตกลงเราอย่างไง
แต่ว่ามันไม่มีผลอะไรเลยเพราะเขาบอกว่าจะไปว่าเขาผิดก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมรับแล้วเราก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยเราก็จบแล้วอะเราก็เออไม่มีหลักฐานจริงๆอะแต่ว่าแบบเราก็กลัวจริงๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยป่ะที่แบบโดนอะไรที่มัน
แปลกๆแบบนี้
เข้ามาจู่โจมโจมตีเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกอะรู้สึกรู้สึกว่าความอันตรายใกล้ตัวกว่าที่คิดแบบมากๆเลยอะคือเวลาบินไปฟิตเนสบินหน้าสดไปเลย
อ่า
แล้วก็คิดว่าไม่มีใครจำได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินของเราแบบ
<laughs> เธอฉันสวยอยู่เขาจำได้
เธอฉันเหมือนแม่ป้าจริงๆ
อ๋อ
เออแต่ว่าคือยังโดนอย่างนั้นเราก็เลยแบบตกใจ
แต่เราไม่โกรธ มันบอกอารมณ์โกรธ
ไม่โกรธกลัว
ไม่โกรธแต่กลัว
กลัว คือมันต้องเห็นแววตาเขาคือมันไม่ได้แบบเราอยากจะไฟแต่เราจะแบบ แปลกว่ะ
มีถ่ายมาให้ดูไหมอยากเห็น
ไปดีกว่า ไม่ไม่ได้ถ่ายเลยตอนนั้นตอนนั้นก็กลัวด้วยโมโหด้วยแต่ก็ไม่อยากสู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อ๋อ เออ ก็คือหลังจากนี้เราก็คือระวังตัวเองหนักมากขึ้นไหม
ก็เวลาแบบไปยิมที่ใหม่ก็ถามว่ามีกล้องวงจรปิดไหมคะ
เช็คเลย
เช็คเลยเช็คเลย
Security ตอนนี้คือสำคัญเลยใช่ไหม
หนูว่าสำคัญนะจริงๆทุกที่ควรควรมีแบบ
อืม
กล้องวงจรปิดซะหน่อยเพราะว่าพื้นที่ที่หนูเดินอ่ะมันก็ไม่ใช่พื้นที่ห้องน้ำไง
อืม
มันก็เป็นพื้นที่ทางเดินอ่ะแต่มันไม่มีกล้องวงจรปิดเราก็รู้สึกว่าจริงๆสถานที่แบบเนี้ยควรมีเพราะว่าอุปกรณ์ในฟิตเนสมันก็
เออ
จริงๆฟิตเนสเขาดูแลดีนะคะแต่แค่แบบเอออาจจะเพิ่มตรงนี้เพราะว่าอย่างดัมเบลอะไรเงี้ยก็มันก็หนักอ่ะมันก็สามารถเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นอาวุธหรือว่ามันมีปัญหาอะไรเราก็จะได้เปิดเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเออเพื่อเกิดอุบัติเหตุเนาะ
นี่แต่หลังจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วใช่ไหมผ่านมาเพราะว่า
เราก็ปล่อยเลยเพราะว่าเราก็ถือว่าเราเอาตัวเองออกมาแล้วเราพอแล้วอะไรอย่าง
เออ เออ
ซึ่งทางฟิตเนสก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาอีกเลยถูกปะ
เงี้ยค่ะ <laughs>
เขาเลือกนู้นแต่ไม่เลือกเรา
เออ อืมก็ไม่เป็นไรอะไรอะ
ก็ถือว่าเราระวังตัวไปเราได้รู้ว่าเจอคนแบบ
ใช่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 ค่ะ
โอเค ไหมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาละขอบคุณค่ะได้ค่ะ
น่ากลัว
ไม่รู้
บินก็นะลูกนะบินถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง
ถอยหลังเหรอ
โอเคกันนะหนึ่งสอง
ฟิตเนส
โอเค
อ่ะกล้องพี่ต่อนะคะค่ะหนึ่งสองสามขอแนวตั้งนิดนึงนะคะ โอเค
มีมีถ่ายรูปในมือถือไหมพี่ดูไหมดูนอกรอบอยากเห็น
ขอขอขอท่าแบบธรรมดาอ่ะ
อะไรนะคะ
แล้วไม่หมายถึงว่าเขาไม่มีกล้องหรือกล้องวงจรปิดเขาใช้งานไม่ได้
ไม่มี
อ้าว
อะไรนะคะอะไรนะคะ
กล้องอ่ะมันมีหรือว่าใช้งานไม่ได้
มันไม่มี
ไม่มี
สรุปคือบินสืบมาว่าคือหลังจากที่เราโพสต์ลงไปเพราะเราก็รู้สึกว่าอะไรแบบไม่อยากให้คนอื่นเจออะก็มีแบบเหมือนเขาเคยทำงานที่นี่ทำงานในหลายๆที่ของฟิตเนสเขาก็บอกว่าที่เนี้ยไม่มีจริง
เออ
อ่ะพี่เดี๋ยวพี่ขอ
อะไร
ชอบความ
พี่ขออีกทีเนาะ
ความนางงามสามารถ acting ได้
อ่ะ เอาธรรมดาก่อนนะโอเคหนึ่งสองสาม
มนุษย์ป้าปะ
อ่ะมิ้นกล้องพี่หน่อยลูก